จะบอกทุกๆคนว่าร้องไห้หนักมากค่ะ แสบตาค่ะ เพราะว่าหั่นหอมแค่นี้ นี่นะคะ ว่าจะกรอบขนาดไหนนะคะ อืมหนึ่งนะคะ อืม เยี่ยมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แววจะมาทำเมนูน้ำพริกกากหมูค่ะ ทำครั้งแรกนะคะ นายยุ้ย
ขอบคุณนะคะ
จ้า น้ำพริกกากหมู อยู่พอดีเลยค่ะ น้ำพริกกากหมูค่ะ
ทำเองเหรอ
ทำเองจ้า
ขอบคุณค่ะ
คนละนิดคนละหน่อยนะคะ
จะอร่อยไหมเนาะ
อร่อยสิจ้า ลองกินเมืองเด้อ
จ้า
เดี๋ยวแววน้อยจะมาบอกเครื่องปรุงคร่าวๆที่จะใช้นะคะ ก็คือจะมีแปดอย่างนะคะ แววจะใส่ผงชูรสนะคะ รสดีนะคะ พริกป่นนะคะ น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ แล้วก็หอมนี่แหละค่ะ หอมหั่นนะคะ กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็มันหมูสำเร็จนะคะ อ่า แล้วก็ใบมะกรูดทอดนะคะ ทั้งหมดแปดอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำข้าวก้นครัวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บใบมะกรูดกันนะคะ ไปขอเพื่อนบ้านค่ะ เดินเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ จ้า ฮะ ต้นไหนอ่ะ อ๋อมี
โน่น
ต้นเตี้ยเหรอ
ต้นใหญ่นู่น
หนูมาทีไรเก็บแต่ต้นนี้ทุกที
ต้นโน้นเยอะ
อ๋อ หนูจะไปทำน้ำพริกกากหมู
นี่ไงเนี่ย อ่อนแล้วก็ขม
เหรอ เออ อันนี้ปลูกนานแล้วต้นใหญ่มากเลยอ่ะ นี่ค่ะ ต้นมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดนะคะ เราจะนำไปทอดนะคะ ไปใส่น้ำพริกกากหมูกันค่ะ แล้วก็ครั้งแรกนะคะ ที่แววทำนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ อากาศเย็น อากาศเย็นมาก อากาศฝน ใช่ค่ะ ฝนตกแล้ว เมื่อกี้ยายทักนะคะ ว่าฝนลงปล่อยๆ ไปค่ะ เข้าก้นครัวกันค่ะ ดูว่าความสำเร็จเราจะยังไงนะคะ โอ้ อ่า ไปเลย แวบ แวบ มาเลยค่ะ เข้าก้นครัวแล้วนะคะ เข้าก้นครัวแล้วจ้า ปอกเปลือกออกนิดเดียว แสบตาเลยค่ะ แพ้หอมนะคะ ต้องหลีตาในการหั่น อันนี้เราใช้หอมแขกสองหัวนะคะ หรือใครจะใช้หอมไทยก็ได้นะคะ หอมอ่าเล็กๆอะค่ะ แต่อันนี้เราจะได้หั่นง่ายๆนะคะ เราก็เลยใช้หอมแขกนะคะ จะบอกทุกๆคนว่าร้องไห้หนักมากค่ะ แสบตาค่ะ เพราะว่าหั่นหอมแค่นี้เองเหมือนแผลแพ้มากเลยนะคะ เหมือนแบบโดนบ่นโดนด่าเลยอะดูอะไม่ได้แสดงด้วยน้ำออกมาจริงๆนะคะ ตอนนี้ ไม่ไหวเลย แสบตามากอะ เดี๋ยวเราจะใช้แว่นตานะคะ แว่นตาตัวไหนก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตเช็ดน้ำตา ไม่ไหวแล้วค่ะ แสบมากอ่ะ คือแบบ คือแบบไม่ไหวเลยนะคะ แสบตานะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต เช็ดน้ำตาแล้วก็ไปล้างมือนะคะ ไปแสดงละครได้เลย อ่ะนะคะ อืม แสบมาก เดี๋ยวไปล้างมือก่อนค่ะ กลับมากับแววน้อยแล้วค่ะ แววเลือกแว่นตานี้นะคะ ไม่ใช่แว่นสายตานะคะ เป็นแว่น เนี่ย ใช้ทำอย่างเงี้ยนะ แว่นธรรมดา หรือจะแบบนี้ก็ได้ อ่ะนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ป้องกันด้านข้างได้ด้วยนะคะ แต่ว่าแววขอเป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ โอเค วางไว้ก่อนนะ ตอนนี้เรามาเริ่มหั่นกันต่อเลยค่ะ พอดีมีคุณยายมาหานะคะ เดี๋ยวเราขอพักเบรกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาทำอีกค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าท่านยายคนไหนมาหานะคะ นี่คุณยายมาหาค่ะ มีธุระด่วนอะไรไม่รู้นะคะ มาหาแววน้อยนะคะ วันนี้วันดีนะคะ วันดี อ่ะ ขอถกแว่นตาขึ้นก่อนคุณยาย คุณยายอ่ามาธุระแป๊บหนึ่งกลับแล้วนะคะ ไป เราไปทำน้ำพริกกันต่อเลยค่ะ หั่นหอมลงไปเลยนะคะ ซอยๆลงไปเลยค่ะ มันก็จะ กลีบก็จะใหญ่ๆหน่อยนะคะ ใหญ่กว่าหอมเล็กอะค่ะ เยอะเหมือนกันนะคะ แค่ สองอันนะคะ หอมสองหัวนะคะ เยอะมากเลย เรามาตำกากหมูกันนะคะ กรอบค่ะ เราจะมีส่วนที่ตำและไม่ตำนะคะ ฟังเสียงสิคะ กรอบมากค่ะ เดี๋ยวเราตักกากหมูพักไว้นะคะ ก็จะตำประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราตำอีกโคกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นหอมแขกนะคะ แล้วก็ตำกระเทียมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตำกระเทียมกันนะคะ อ่า ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เราใส่ลงไปถุงหนึ่งก่อนนะคะ ที่เราซื้อมาสิบบาทนะคะ น่าจะใส่แค่นี้พอนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ถนัดนะคะ เราก็ อ่า ทยอยใส่ไปทีละนิดก็ได้นะคะ ไม่ต้องเทลงทีเดียวก็ได้นะคะ อ่า ตำแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะคะ เราก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ดับกลิ่นนะคะ ก็จะได้หอมเครื่องเคียงนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เครื่องเคียงค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปคั่วพริกนะคะ เราคั่วเองตำเองนะคะ จะได้หอมๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมค่ะ เจียวกระเทียม เจียวหอม แล้วก็เจียวใบมะกรูดนะคะ แล้วเราค่อยมาปรุงเครื่องกันค่ะ
เตรียมปิดจมูกเลยค่ะ เพราะว่าจะฉุนนะคะ
เดี๋ยวเรามาเจียวหอมกันนะคะ รอให้น้ำมันเดือดค่ะ เจียวหอมเจียวกระเทียมนะคะ เริ่มเหลืองขึ้นมาแล้วนะคะ หอมเจียวค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมออกมาแล้วนะคะ ต้องค่อยๆคนนะคะ ไม่ต้องคนแรงนะคะ เดี๋ยวหอมจะไหม้ก่อนค่ะ เราจะเจียวให้หอมสีเหลืองนวลเลยนะคะ พอเราเจียวหอมเหลืองแล้วนะคะ แล้วเราก็ ตักพักทิ้งไว้นะคะ เพื่อที่จะให้หอมกรอบค่ะ อ่า แค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อนนะคะ นำกระเทียมลงไปเจียวเลยค่ะ อ่าพอแล้วนะคะ เราตักพักทิ้งไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้เย็นและก็กรอบค่ะ เจียวใบมะกรูดต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แววน้อยก็ทำขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องลงไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาตำกากหมูเพิ่มทีหลังนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ มือใหม่หัดทำค่ะ เดี๋ยวเราใส่พริกที่เราคั่วไปก่อนนะคะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ อ้าว เดี๋ยวเราอ่าใส่หอมเจียวลงไปค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมเจียวนะคะ หอมทั้งกระเทียมและก็หอมมากเลยค่ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดสีจะเป็นค้ำๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอบหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจียวใบมะกรูดก่อนนะคะ แล้วก็เจียวกระเทียม เจียวหอมก่อน ถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้แยกน้ำมันนะคะ เพื่อที่แต่ละอย่างนะคะ สีสันจะได้สดใสค่ะ เดี๋ยวเราใส่รสผงชูรสนะคะ ใส่รสดีหมูลงไปโรยไปนะคะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะ ตำเพิ่มครกที่หนึ่งนะคะ เทลงไปค่ะ อันนี้เราตำแบบไม่ละเอียดนะคะ อ่า ให้มีแบบชิ้นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ บางคนก็อาจจะชอบเคี้ยวนะคะ อ่า ครกที่สองนะคะ อ่า ตำแบบเป็นชิ้นนะคะ เพิ่มลงไปนะคะอ่า ทำเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ อ่า เราชิมดูแล้วนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราชิมให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อืม เยี่ยมค่ะ ขอชิมอีกนะคะ ติดใจค่ะ อ่า รสชาตินะคะ ก็จะออกเผ็ดนะคะ เค็มนิดๆ หวานหน่อยๆค่ะ อย่าใส่หวานมากนะคะ ไม่งั้นจะเสียรสชาตินะคะ ใส่โหลได้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะเอาไปแบ่งเพื่อนบ้านทานด้วยนะคะ เราใส่โหลไว้เนี่ยนะคะ อ่า ก็จะคงความกรอบของแคบหมูอยู่นะคะ ถ้าเราใส่ถุงก็จะเหนียวไวนะคะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ใส่โหลลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวแววน้อยจะมาชิมความกรอบความอร่อยผ่านหน้าจอให้อีกทีหนึ่งนะคะ ต้องขออนุญาตหยิบเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ ว่าจะกรอบขนาดไหนนะคะ อืม หวานค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งให้เพื่อนบ้านนะคะ อ่ะ แบ่งกันคนละหน่อยนะคะ แบ่งกันทาน เดี๋ยวเราจะใส่ถุงนะคะ นำน้ำพริกใส่ถุงนะคะ ไปให้เพื่อนบ้านนะคะ สามถุงค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปให้กันเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำพริกกากหมูนะคะ ไปให้เพื่อนบ้านกันเลยนะคะ นายยุ้ย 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 น้ำพริกกากหมูจ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า
กันทั่วหน้านะคะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
อยู่ดี
จูดี้ จูดี้ ยาย น้ำพริกกากหมู เดี๋ยวเราเดินไปอีกสองซอยนะคะ ป้าไทย อยู่พอดีเลยค่ะ น้ำพริกกากหมูค่ะ
ทำเองเหรอ
ทำเองจ้า
ขอบคุณค่ะ
คนละนิดคนละหน่อยนะคะ
จะอร่อยไหมเนาะ
อร่อยสิจ้า ลองกินเมืองเด้อ
จ้า
นี่นะคะ แววทำเองนะคะ อร่อยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ว่าจะอร่อยไหมด้วยฝีมือของเราเองนะคะ คลิปนี้นะคะ แววก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ใครชอบนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย